สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 7 Wonder รายการที่จะมาบอก 7 ข้อเด่นและก็ 7 ข้อดีของสินค้าที่อยู่ในร้าน Studio 7 ซึ่งวันนี้มีของจากแบรนด์ HARMAN KARDON Aura Studio3 ข้อที่ 1 ดีไซน์สุดล้ำสะดุดตามากๆทางด้านดีไซน์เนี่ยออกแบบมาให้คล้ายๆกับรูปทรงที่เป็นโดม แล้วก็ตัววัสดุที่ใช้เป็นพลาสติกใสแข็งแรงทนทานเขาออกแบบมาให้เราสามารถมองทะลุเข้าไปข้างในได้นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นไฟที่ถูกออกแบบมาให้มีความเป็นเกลียวเป็นคลื่น เวลามันเล่นกับไฟเนี่ยมันก็จะดูมีมิติมากขึ้น และด้านล่างก็เป็นลำโพง ส่วนรอบๆลำโพงเนี่ยก็จะคลุมไปด้วยผ้า แล้วก็ตัวแถบสีดำก็จะเป็นปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มเปิดปิดบลูทูธหรือว่าปุ่มเปิดปิดไฟ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสาย AUX 3.5 แล้วก็เป็นช่องเสียบชาร์จไฟ ส่วนน้ำหนักของมันเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3.6 กิโลกรัม จะเป็นแรงผู้หญิงหรือแรงผู้ชายก็สามารถยกเคลื่อนย้ายมันไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายมากๆครับ ข้อ 2 เลือกใช้งานได้ทั้งไร้สายและมีสายสำหรับการใช้งานของเจ้า HARMAN KARDON Aura Studio3 ตัวนี้สามารถเลือกใช้งานในแบบบลูทูธก็ได้ หรือจะสามารถเสียบใช้งานในช่อง AUX 3.5 ก็ได้เช่นกันครับ ข้อที่ 3 มาพร้อมลูกเล่นไฟสุดล้ำสำหรับไฟของ HARMAN KARDON Aura Studio3 ออกแบบมาให้มีความเป็นคลื่นเป็นเกลียว เวลามันเล่นกับตัวแสงตัวไฟแล้วเนี่ย มันจะดูมีมิติมากขึ้น เพลิดเพลินมากขึ้น มีความหรูหรา ไม่เหมือนกับไฟที่วิบวับเหมือนในปาร์ตี้ หรือว่าไฟที่อยู่ในลำโพงบลูทูธเจ้าอื่นๆ ซึ่งเวลาเราเพิ่มลดเสียงก็จะมีไฟบอกสถานะแสดงอยู่ข้างในด้วยนะครับ ข้อที่ 4 ระบบเสียงรอบทิศทาง 360 องศา driver ของเจ้าตัวนี้นะครับใช้เป็นแบบ Mid High Range 6 ตัว มันจะเข้ามาช่วยในเรื่องของเสียงกลางและเสียงสูง ยังไงก็ได้ยินเสียงแบบ 360 องศาแบบเต็มอรรถรสแน่นอน ซึ่ง driver แต่ละตัวเนี่ยก็ถูกใส่ไว้ในรอบๆของลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวขับเบสที่อยู่ด้านล่างมีขนาดถึง 130 มิลลิเมตรซึ่งแน่นอนว่าเวลาเบสมันกระแทกกับพื้นเนี่ยกระแทกได้ดีเสียงดีมากๆ มีแรงขับถึง 130 วัตต์ RMS เลย และยังรองรับทุกย่านความถี่ตั้งแต่ 45 เฮิรตซ์ไปจนถึง 20,000 เฮิรตซ์เลย เพราะฉะนั้นในทุกแนวดนตรีทุกย่านความถี่ก็สามารถฟังได้เต็มอรรถรสมากๆครับ ข้อที่ 5 ควบคุมด้วยระบบสัมผัส HARMAN KARDON Aura Studio3 ออกแบบมาให้ใช้งานได้ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนด้วยการใช้ระบบสัมผัส เพราะฉะนั้นง่ายต่อการใช้งานมากๆครับ ข้อที่ 6 มาพร้อมกับมาตรฐานบลูทูธ 4.2 ซึ่งตัวนี้ HARMAN KARDON Aura Studio3 ใช้ Bluetooth 4.2 นะครับ ต้องบอกว่ามันเสถียรมากๆ เพราะฉะนั้นมันไม่หลุดง่ายๆอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 7 คุณภาพเสียงสุดจัดทุกย่านเสียง Aura Studio 3 ให้ driver มาถึง 6 ตัว เพราะฉะนั้นในเรื่องของเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำสุดจัดในทุกย่าน แต่ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของเสียงเบสนะครับที่มีมวลค่อนข้างหนา แต่ว่าไม่ได้หนักจนฟังดูน่ารำคาญเกินไป เพราะฉะนั้นเชื่อได้เลย ไม่ว่าจะฟังเพลงแนวไหนเนี่ยก็สามารถฟังได้เต็มอรรถรสในทุกรูปแบบทุกย่านเสียงไม่ขาดไม่เกินแน่นอนครับ และราคาของ HARMAN KARDON Aura Studio3 ตัวนี้อยู่ที่ 11,900 บาท จัดได้เลยครับ HARMAN KARDON Aura Studio3 ตอบโจทย์จริง ๆ ครับหมดเวลาลงแล้วครับกับ 7 Wonder พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ